สวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับช่อง donnonna นะครับวันนี้พาเพื่อนๆมากินปูดูเหยี่ยวกันที่จันทบุรีนะครับ วันนี้พักอยู่ที่ ปลายตะวันโฮมสเตย์นะครับ พาเพื่อนๆมาเดินดูบรรยากาศ โอ้ดูบรรยากาศ สวยมาก เป็นบ้านริมน้ำนะคะ ท่ามกลางป่าโกงกาง แรดค่ะ ทำ
เดียว
ไปเลย
ไปป้าเราตรงนี้ใช่ไหมคะ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong
อ๋อมันเป็นที่ตกปลา
never said you felt
เออ นี่ไง
And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
มีที่ตก ปลาด้วย
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
อืม สวัสดีครับ
Fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going
อ้าวทำไมมีแต่จานเปล่าล่ะ
in my brain. All of a sudden I don't
ทำไมมีแต่จานเปล่าอ่ะ
way. Gotta build up.
ไม่เป็นไรค่ะ
เหมือนพี่ตี้ชงเหล้าเลยอ่ะ
อ๋อ มันอ้อมไปทางนี้
ขอแมงดาทอดค่ะ
ไงล่ะ
Sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste.
แล้วเราก็จะมารีวิว ส้มตำปลาร้าของเพื่อนนะคะ
อาหาร จำได้แต่แดกไม่ได้บอกเลย เป็นไงอ่ะ ไม่รู้ ใส่อะไรเข้าไปมีอะไรก็ใส่ใส่เข้าไป
ว่าเนี่ย
ตอนนี้เราก็กำลังจะไป ลงแพไปดูเหยี่ยวกันนะครับ บ่ายสองแล้ว เดี๋ยวเราต้องไปรับเสื้อชูชีพแล้วก็ไปลงแพไปดูเหยี่ยวกันครับ
ใส่ชูชีพเสร็จปุ๊บน้ำดื่มหนึ่งขวดนั่งรอได้เลยนะครับพี่นะ
ใจมาได้เลยครับ
ตามอีแตงไปเลยค่ะ
เชิญเชิญมายืนกระบะเล่นได้เลยครับ
แล้วยังไง
มือล่ะ
ไม่รู้อะ
นู่นเลยเอาไปจอดนู่นเลย
เอาขึ้นกระบะไปเลย
เดี๋ยวฝนตก
มาไหม
เต็มแล้วกลับได้
ได้เลยนะครับพี่สาวหันดูด้านหลังหน่อยพี่มีใครหรือเปล่าอ่ะพ่อลองหันดูใครใครคนสุดท้ายยกมือให้ผมหน่อยพี่สาวลองหันดูด้านหลัง
เออ
All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never
ตามกันไปนะครับนี่ จะพาไปเที่ยวบุญบั้งไฟ
แพงจัง
ถึงแล้วล่องแพกินปูดูเยี่ยว อ๋อเหยี่ยว
ไปแล้ว
ชุมชนคนล่องแพ
เป็ด
ถ่ายคลิป เอาไปลงช่อง donnonna
ไม่อยากลงแล้วว่าฝนมันตก
donnonna
เราจะเดินอีกประมาณสามกิโลนะครับ
ไม่ไม่มีด้วยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไม่ทำซาวทีหลัง
ไม่
ไม่ต้องเขาใส่ซาวทีหลังจ้า
นี่น้องคนนี้เนี่ยเดี๋ยวไปถ่ายกันกินเริงอึงอะนะ แล้วก็แล้วก็บอกว่าเป็นลูกชาย วันวันนี้วันนี้วันนี้ดีมากเลยมาเจอเนี่ย
หน้าเหมือนแม่เลยใช่ไหม
คล้ายๆคล้ายๆ
พูดภาษาอังกฤษเอ้ยเข้าเกาหลีได้ไหม
อันยอสยอง
อ้าวนั่นมันเลยเดี๋ยว
เน่เน่ มีนักท่องเที่ยวเกาหลีมาด้วยไหม
คุณแม่บอก
อยู่นี่นะครับเหล้าเบียร์มีขาย
คุยตายแล้วพอมีเซเว่นพร้อม
อยู่นี่เลย
อีโบมีเซเว่นด้วย
ใครจะซื้อของได้นะครับ
ไปกันแล้ว สองแม่ลูกลงไปแล้วไปเซเว่นไปซื้อเบียร์รอเลยค่ะ อะไรก็ได้ที่มันเมาอ่ะ ลงไปเลย พร้อมพร้อมเครื่องเสียงพร้อม ครับ
พร้อมพร้อม
พร้อม พร้อมแล้วนะครับ
ปลายตะวันหน่อยเลย คึกคืนหน่อยพี่เรามาเที่ยวนะครับ ขออีกรอบนึงนะเอ้าขอเสียงคนไม่มีผัวหน่อยเร็ว ด้านหลังก็มีเลย
เซเว่นมาแล้ว ขอให้มาดูเหยี่ยวไม่ได้มาเต้น
พี่ชายช่วยได้เร็วอ่ะนั่นแหละโอเคมาพี่มาอ่ะแล้วก็ทำแบมือแบบเนี้ยอ่ะนั่นแหละใช่ครับอ่ะแล้วก็พยายามใช้นิ้วกลางรัวๆเงี้ย
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่แล้ว
พี่รู้ได้ไงพี่เพิ่งมาครั้งแรกโน่นดูลูกค้าเก่าผมเขาก็เรียกนะพี่มาครั้งแรกพี่ยังไม่ว่าไม่ไม่ใช่ได้ไงผมเรียกแบบเนี้ยเจ็ดปีกว่าแล้วนะครับป๋าเรียกเลยนั่นแหละป๋าป๋าป๋าอย่าเรียกเร็วป๋าเดี๋ยวนิ้วล็อก
ไหนมันมาหรือเปล่า ไม่เห็นมันมาเลย
ป๋าเรียกเร็วเหลือเกิน อ่าโอเคพี่ครับผมพาพี่มาล่องแพแล้วนะพี่เนาะอ่าเหยี่ยวพี่ก็เห็นกันแล้วนะพี่นะ
ไหนอ่ะ
ตอนนี้เราจะเหลือกันแค่อย่างเดียวนะครับอ่าตอนนี้เราจะเหลือเยี่ยวในน้ำนะครับสักครู่เดียว อ่าวันนี้เราจะไม่โกรธเพื่อนนะครับแล้วก็วันนี้เพื่อนจะไม่โกรธเราเอ้าพร้อมแล้วพร้อมแล้วถีบเพื่อน
<laughs> จะดีเหรอ
เพื่อนเคยพร้อมบอกค่ะ ขยับมา ของเฮาอย่าเศร้าอย่าเติม เติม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 
ชนแก้วแล้ว
ยอมทิ้งความทุกข์ความโศกออกมายอมมายอมความโศกทิ้งไป
ท่อนฮุกเลย
คือเด้งใส่หมอ แอลลันปัดลันปัดลันปัดแอลมาลันเสียงดัง ปัดปัดปัด
มาเร็วมาเร็วร่วมด้วยช่วยกันแล้วเอาท่าต่อไปท่าต่อไป
ปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่นปั่นปั่น ลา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 
เราไม่หักหรอกไม่ครับเดียว
แหมเก็บทุกรายละเอียด ได้คลิป กวินไปอีกเหรอ วินไปได้เลยโอ้โทษครับ
รอก่อนพี่
ไปอีกเหรอ
รอพี่ก่อน
สนุกไหม ไปได้เลยวิน
เอหลังเลยเอหลังเอหลังเอหลังพี่ทีบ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 
ทีบเลย
เดี๋ยวเขาเล่นกันได้ เอาดูนะพี่สาวรอก่อนนะรอก่อนนะ
วิน
ข้างบนอย่าเพิ่งลงนะรอสัญญาณก่อนลงด้วยนะ
โดดลงไปเลย
เฮ้ยมาขนาดนี้แล้ว
ไปเลย
ไปได้เลยคนแรกคนมาไปข้ามไปเลย
ไปเลย
รอก่อน
โอ้โหยังลอยอ่ะ นี่ดูเด็กซะก่อนพุ่งเลย โอ้โห
ไม่ทันแล้วเดี๋ยวไม่ทันแล้ว
เออ
ร้องทำไมวะ
จะร้องทำไม ดูวิวสวย
จะไปดูเลยครับไม่ได้ดู
นี่เราจะพาทุกท่านลงไปตรงนี้นะครับ ตรงนี้
มาเลย
นี่ ไปแล้ว ไปแล้ว ติดเหมือนเดิม อันนี้ดูน้ำจะลอยเลยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
หนึ่งสองสามไป ไป สวยงาม หนึ่งสองสามไป
โอ้ยอลังมาก ทางนี้ ปูตัวเท่าบ้านเลยอ่ะ ใหญ่เท่าหน้า โบเป็นไงมั่งอ่ะ อีโบไม่พูดเลยอ่ะ แดกอย่างเดียวเลยอ่ะ <laughs>
Yeah.
นอนอาบแดดอยู่ มาอีกสักพัก เราก็จะเจอน้องอีกน้องนี่ไงตรงบันได น้องนอนแอ่งแมงอยู่ นอนอาบแดด
น้ำนะคะเพื่อป้องกันสิ่งสกปรกซึ่งน้ำเนี่ยค่อนข้างจะสกปรกและเหม็นมากนะคะยานพาหนะไม่ว่าจะเป็นจักรยานยนต์รถยนต์เนี่ยหรือรถเข็นหาบเร่แผงลอยแม่ค้าเนี่ยไปจอดไว้ข้างหน้าหมู่บ้านนะคะน้ำมันหรือว่าอะไหล่มอเตอร์ไซค์นะคะที่เราเพิ่มมาแล้วเราก็มาเจอจะเจอในนี้